สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูไมค์นะคะ คุณครูธัญวีพรหมมาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่สองนะคะ ในเรื่องของเศษส่วน วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรามีวิธีการทำอย่างไรนะคะ ค่ะ เรามาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะ ลองดูข้อหนึ่งก่อนนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ใช้วิธีทำตัวส่วนให้เท่ากัน แล้วจึงนำมาเปรียบเทียบกัน โดยเศษส่วนใดมีตัวเศษมากกว่า เศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า ในวันนี้นะคะครูจะสอนเป็นการทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยใช้วิธีการหาครณของตัวส่วน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรามีวิธีการทำอย่างไร ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นะคะ เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนสองจำนวนนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างเป็นเศษสามส่วนแปดนะคะ กับเศษห้าส่วนสิบสอง อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะว่าคุณครูจะใช้วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ โดยการใช้วิธีการหาครณ นะคะ คุณครูก็หาครณมาได้ดังนี้นะคะ นี่เลยครณของคุณครูนะคะคือ ยี่สิบสี่ ค่ะ เมื่อเราได้ครณแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำตัวส่วนของเราให้ได้ ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ นะคะ จะได้ว่านะคะนักเรียน เศษสามส่วนแปดนะคะ เด็กๆก็นำสามนะคะมาคูณทั้งเศษทั้งส่วน เมื่อเรามาคูณเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เป็นเศษเก้าส่วนยี่สิบสี่ นะคะ ส่วนเศษส่วนอีกหนึ่งจำนวนนะคะ คือเศษห้าส่วนสิบสองนะคะ สิบสองเนี่ยเราก็นำสองมาคูณทั้งด้านเศษและส่วน เมื่อคูณออกมาแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นเศษสิบส่วนยี่สิบสี่ เมื่อเข้าเงื่อนไขแล้วนะคะว่าถ้าตัวเศษตัวใดนะคะมีค่ามากกว่าเศษส่วนตัวนั้นก็จะมีค่ามากกว่าเช่นเดียวกัน ในข้อนี้นะคะ กลายเป็นว่าเศษเก้าส่วนยี่สิบสี่มีค่าน้อยกว่าเศษสิบส่วนยี่สิบสี่หรือเศษสามส่วนแปดมีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนเรามาดูกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะ นะคะ ให้พิจารณานะคะ เศษสิบส่วนสิบห้ากับเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้านะคะ เราก็ใช้วิธีการเดิมนะคะ นักเรียนโดยการหาครณของตัวส่วน ซึ่งตัวส่วนของเราเนี่ยคือ สิบห้า กับ ยี่สิบห้า คุณครูก็หาครณมาได้ดังนี้นะคะ ครณของเราก็คือ เจ็ จ็ดสิบห้า นะคะ ฉะนั้นนักเรียนเนี่ยก็จะต้องทำสิบห้าและยี่สิบห้าให้ได้เท่ากับเจ็ดสิบห้านั่นเอง ค่ะ เมื่อเราได้ครนแล้วใช่ไหมคะ ครนของเราคือเจ็ดสิบห้าเนี่ย ก็จะได้ว่านะคะ เศษสิบส่วนสิบห้านะคะ เราก็ต้องมาดูว่าสิบห้าเนี่ยคูณกับตัวเลขอะไรเราได้เจ็ดสิบห้าในที่นี้นะคะสิบห้าคูณห้านะคะได้เจ็ดสิบห้าดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องนำห้ามาคูณทั้งเศษทั้งส่วน ผลลัพธ์ก็คือเศษห้าสิบส่วนเจ็ดสิบห้านะคะ ส่วนอีกเศษส่วนหนึ่งคือเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้าเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ต้องดูที่ว่ายี่สิบห้าเนี่ยคูณกับเลขอะไรแล้วได้เจ็ดสิบห้านะคะ ในที่นี้คือยี่สิบห้าเนี่ยคูณกับสามนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องคูณสามทั้งเศษทั้งส่วน ผลลัพธ์นะคะออกมาเป็นสามสิบหกส่วนเจ็ดสิบห้า เมื่อได้เศษส่วนที่เราทำตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเศษห้าสิบส่วนเจ็ดสิบห้ามีค่ามากกว่าเศษสามสิบหกส่วนเจ็ดสิบห้านะคะ หรือเศษสิบส่วนสิบห้านะคะ มีค่ามากกว่าเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้านั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเรียนนะคะ ทบทวนกับคุณครูใหม่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพบกันในครั้งต่อไปนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณบายใจเจียนจ้า สวัสดีค่ะ